อ๋อใช่ ต้องระวัง Enderman ด้วย โอ้โห ผมลืมไปได้ยังไงเนี่ย ปล่อย Enderman ไปเถอะฮะ มันอยากจะขโมยทราย ก็ปล่อยให้มันขโมยไปเลยทำไมอ่ะ เรามีเครื่องปั๊มทรายใช่ไหม <laughs> ดังนั้นเอาเลยทำสบาย แล้วก็สวัสดีพวกชาว pillager ทั้งหลาย <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะผมนะฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.18 กันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำโรงงานปั้มคอนกรีตของเรากันต่อให้เสร็จนะฮะ เราจะจบโรงงานปั้มคอนกรีตภายในคลิปนี้โอเคป่ะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ฮะมันเหลืออะไรบ้างก็ผมได้ตกแต่งเพิ่มเติมไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยฮะมันดูเรียบเกินไปใช่ไหมฮะ เราก็ตกแต่งด้วยบล็อกบันไดสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงฮะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันอีกสักหน่อยละกันนะฮะเย้ยไม่ใช่ฮะ นี่ฮะเราจะทำ end rod แบบนี้ เอามาตกแต่งฮะ เราจะไม่แปะไฟแบบนี้ฮะ มันน่าเกลียดฮะ มันดูแบบเบลอ เบลอ <laughs> มันจะดูแบบเบลอ <laughs> โอเคฮะ นั่นแหละฮะ เราจะเอาไฟออกนิดนึง แล้วเราก็จะแปะอะไรลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะ ว่าแบบเอ้ย ตรงนี้คือที่เอาของนะแจ๊อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ตรงนี้สักนิดนึงนิดนึงนะฮะ ใจเย็นฮะ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะอำนวยความสะดวกในการปั้มคอนกรีตของเราด้วย อันน่าสุดยอดนะฮะ ถามว่าคอนกรีตเนี่ยฮะ มันมีอะไรที่จะต้องอำนวยความสะดวกอีกเหรอ ก็ใช่สิฮะ เห็นป่ะฮะ ตรงนี้เนี่ยฮะ คอนกรีตของเราเนี่ย มันเป็นแบบอะไร มันเป็นแบบ powder ถูกต้องป่ะฮะ มันเป็นแบบผง ซึ่งเราจะต้องแบบทำให้มันแข็งก่อนนะเข้าใจไหมฮะ ซึ่งการที่ทำให้คอนกรีตมันแข็งเนี่ยบอกเลยเป็นอะไรที่เสียเวลามาก แต่เราจะมาทำให้มันเป็นเรื่องที่ง่ายฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัว อะไรสักอย่างประมาณตรงเนี้ยฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคป่ะฮะ เดี๋ยวขอทำตรงนี้นิดนึง คือครั้งก่อนพอดีผมติดธุระไง ก็เลยแบบไม่ได้ทำต่อให้เสร็จ แป๊บหนึ่งนะ เราต้องใส่แม่แบบเข้าไปในนี้ถูกต้องป่ะฮะ โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยละกัน อย่างตรงนี้สีน้ำตาลใช่ไหมฮะ โอเคฮะ สีน้ำตาล อ่ะใส่เข้าไปลักษณะคล้ายแบบนี้ โอเค สีอะไรอีกฮะ อ่ะสีดำ อ่ะใส่เข้าไป ไว้สีดำไม่มี ขออนุญาตแปะโป้งไว้ก่อนละกันนะฮะ <laughs> ลืม โอเค สีดำไม่มี อ่ะสีดำไม่มีไม่เป็นไรฮะ เอาสีอื่นก่อนละกัน อันนี้คือสี gray นะฮะ ก็คือสีเทา เราก็วางลักษณะคล้ายแบบนี้ อันนี้ก็คือมันแบบเป็น item อะไรก็ได้นะฮะ ที่ว่าเหมือนแบบมันจะไม่มีทาง นั่นแหละฮะ ตัวคัดแยก item อะตัวจอง item อะคือเครื่องคัดแยก item ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมใส่เป็น item ขยะอะไรก็ได้นะฮะ ที่คิดว่ามันจะแบบไม่เข้ามาอยู่ในนี้นะฮะ อ่ะสีขาวใช่ไหมอ่ะใส่สีขาวเข้าไปแบบนี้ โอเค แล้วมันก็จะคัดแยก item ให้เรา <laughs> สุดยอด อ่ะสีชมพูฮะ ให้โลกใบนี้เป็นสีชมพูแปะแปะแปะโอ้โหเพลงดักแก่มากเลย สีแดงไม่มีฮะ ขออนุญาตแปะไว้ก่อน มีสีอะไรบ้างนะ สีดำแดง เดี๋ยวกลับไปเอาฮะ ไม่มีปัญหาฮะ โอเคฮะ สีส้มฮะ เราก็จะใส่สีส้มเข้าไปแบบนี้วืดโอเค แล้วก็มาอีกด้านหนึ่งตรงนี้อันนะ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 คือไม่ต้องสงสัยฮะว่าทำไม hopper มันต้องอ้อมโลกลักษณะคล้ายแบบนี้ มันติดเสา obsidian เข้าใจไหมฮะ ก็นั่นแหละฮะ จากคลิปก่อนหน้านี้ก็no แป๊บหนึ่งนะฮะ <sighs> ชีวิตเนาะ เสา obsidian มันทำชีวิตลำบากลำบากเหลือเกินเอาเถอะนะฮะลงทุนสักครั้งหนึ่งแล้วชีวิตจะสบายมากๆฮะแต่แป๊บหนึ่งขอเจาะทำทางให้ตัวเองมาตรงนี้แป๊บหนึ่งแงะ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 ลงมาข้างล่างแบบนี้โอเคฮะมาวางกันต่อไหนดูซิสีอะไรสีเหลืองใช่ไหมฮะนี่มี item ขยะมาด้วยเอาสีเหลืองใส่เข้าไปแล้วก็วืดลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคสีแมวอะไรอีกฮะสีสเกตไม่เอาครั้งก่อนเล่นไปแล้ว <laughs> ไม่มีใครห้ามด้วย <laughs> จะห้ามได้ยังไงล่ะใช่ป่ะฮะแหมพี่ก็อัดคลิปอยู่เงี้ยจะไปห้ามพี่ได้ไงล่ะปะโถพี่เนี่ยก็เพี้ยนดีนะอ้าวขอโทษแล้วกันคนอะไรคุยกับตัวเองใช่ไหมฮะผมนี่ไงฮะคุยกับตัวเองโอเคอันนี้คือสีฟ้านะฮะ ก็ใส่สีฟ้าเข้าไปแบบนี้แม่แบบอ่ะอันนี้คือสีไซแยนอ่ะก็ใส่เข้าไปแบบนี้ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ว่านั่นแหละฮะเดี๋ยวต้องทำตัวอำนวยความสะดวกในการทำให้คอนกรีตแข็งตัวนะฮะอันนี้สีอะไรเนี่ยสีมาเจนต้าปะ มาเจนต้าไม่มีโอ้ ขออนุญาตแปะโป้งเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะมีสีอะไรอีกฮะสีม่วงปึ๊บ ปึ๊บโอเค บอกเลยฮะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากคือเราเดินตรงนู้นใช่ไหมฮะเราอยากได้คอนกรีตเราก็หยิบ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 แล้วเราก็เดินออกจากโลกดีเอ็นอย่างสวยงามโหเป็นอะไรที่ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอแปะไฟตรงนี้นิดนึงนะฮะเราจะไม่เอาท็อตนะฮะมันน่าเกลียดนะฮะเนี่ยเอาท็อตออกให้หมดเลยฮะมันดูไม่สวยงามไม่สวยงามนี่แปะเข้าไปแบบนี้แบบนี้นิดนึงอ่ะฮะอ่าฮะอ่าฮะลองเปิด shader ดูสิฮะว่ามีความสวยงามไหมแวบ แบบ <laughs> โยนในล็อตทิ้งเฉยเลยแป๊บหนึ่งนะมันมีท็อตอยู่อันหนึ่งเดี๋ยวขอเอาออกแป๊บหนึ่งนะฮะ ปึ๊บโอเคมีความดูดีขึ้นไหม ก็มีความดูดีเหมือนกันนะใช่ไหมฮะว้าวเฮ้ยดูดิไฟสะท้อนน้ำด้วยไอ้ยะสุดยอดไอ้ยะ <laughs> อ๋อใช่ต้องระวัง Enderman ด้วยโอ้โหผมลืมไปได้ยังไงเนี่ยคือ Enderman เนี่ยฮะมันสามารถจีบพวกบล็อก gravel แล้วก็ทรายตรงนี้ได้โอ้ยตายผมลืมไม่ได้ยังไงเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติวันใดวันหนึ่งนะถ้าวันใดวันหนึ่งเห็น Enderman มันถือ gravel หรือถือทรายนะจงเข้าใจไว้เลยว่า Enderman มันขโมยของเราไปโอเคป่ะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะผมไม่อยากทำตัวกัน Enderman เข้าใจไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบมันจะไม่สวยไงถ้าเกิดสมมติเราทำแบบหลังคาให้มันเตี้ยๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะดังนั้นฮะก็ปล่อย Enderman ไปเถอะฮะมันอยากจะขโมยทรายก็ปล่อยให้มันขโมยไปเลยทำไมอ่ะเรามีเครื่องปั๊มทรายใช่ไหม <laughs> ดังนั้นเอาเลยทำสบายเดี๋ยวขอกลับมาเอาของแป๊บหนึ่งนะฮะมันขาดสีอะไรบ้างนะฮะสีแป๊บหนึ่งนะฮะสีสเกตตายแล้วไม่ต้องเล่นแล้วโธ่นี่ฮะสีแดงใช่ไหมอ่ะมีสีแดงแล้วก็มีสีอะไรสีแดงแล้วก็สีดำแล้วก็สีมาเจนต้าลักษณะคล้ายแบบนี้โอเค คือจะพูดว่ายังไงเหลือเอาไว้แค่แบบอย่างละประมาณชุดหนึ่งเนี่ยฮะก็เพียงพอแล้วโอเคป่ะฮะแล้วเราก็จะทุบกล่องให้มันเล็กๆนิดนึงนะฮะเราก็จะ โอ้ขอโทษแล้วกันนะ <laughs> จะบอกว่าทุบให้มันเหลือแค่เพียงกล่องเดียว <sighs> ชีวิตเนาะชีวิตชีวิตชีวิตโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะดูดิของมัน นี่แน่ไม่ใช่โอเคฮะสีชมพูใส่เข้าไปแบบนี้สี ลำบากไหมเนี่ยฮะไหนลองดูดิสีมันครบหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16หายไปไหน4สีขาดไปอีกหนึ่งมีสีไหนอีกอ๋อ14 15หายไปไหนสีหนึ่งอ่ะ สีอะไรอ่ะฮัลโหล มัน <laughs> นี่ผมตาถั่วเลยไงทำไมผมมาไม่เจออ๋อสีเหลืองสีเหลืองอ๋อโอเคโอเค16โอเคครบแล้วปะโถเนี่ยผมชอบระบบ ชอบ Linux มากเลย KDE มันวาดหน้าจอได้ <laughs> สบายดีไม่ต้องลงส่วนเสริมอะไรมันแถมมาให้นะโอเคฮะกลับมาเรื่อง Minecraft อ้าว อะไรเนี่ย นั่นแหละฮะโอเคฮะกลับไปเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อแล้วกันฮะไปวางไอ้เจ้านี่กันต่อได้เลยโอเค อ่ะสีดำใช่ไหมใส่สีดำเข้าไปเลยฮะนี่สีดำเรามีเยอะมากใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยเย่แล้วเดี๋ยวมันก็จะคัดแยกของมันเองมีสีอะไรอีกฮะสีแดงใช่ไหมที่เรายังขาดอยู่อ่ะก็สีแดงแบบนี้แล้วก็สีแดงแบบนี้โอเคมีสีอะไรอีก สีมาเจนต้า <laughs> สีมาเจนต้า <laughs> เดินอ้อมโลก <laughs> เสียเวลา <laughs> ช่วยไม่ได้แล้วฮะก็อยากทำฟาร์มแบบนี้เองนี่เนาะโอเคฮะก็มาเจนต้ามาเจนต้าอยู่ตรงนี้โอเคใส่เข้าไปเลยเย่มาเจนต้าเย่อันนี้เราทุบออกได้ไหมเนี่ยอันนี้ทุบ ตึบตึบโอเคนะฮะแล้วเราก็อุดเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะฮะถามว่าต้องทำประตูไปวงจรข้างหลังไหมเอาจริงไม่ต้องทำก็ได้ฮะเพราะว่ามันแบบมันคือถ้าอยากจะเข้าไปก็ขุดทะลุไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีประตูเนี่ยมันจะไม่สวยงามเข้าใจไหมมันเป็นแบบพวกวงจรข้างหลังเราไม่อยากให้เข้าไปข้างในอะไรเงี้ยมันเละเทะนะฮะโอเค ครบหรือยังเนี่ย ต้องใส่ gravel เข้าไปสิขอโทษนะฮะแป๊บนึงขอเจาะตรงนี้หน่อย โอเคฮะใส่อันนี้เข้าไปใส่ gravel เข้าไป โอเคฮะคัดแยก gravel อ่าฮะเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ฮะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า item พิเศษของผมนะผมเขียนขึ้นมาเล่นๆก็คือเป็น hopper ที่ว่าแบบทำงานเร็วมากกว่าปกตินะฮะส่วนอันนี้ก็เป็น drawer นะฮะก็เหมือนแบบ Minecraft mod อะไรเงี้ยที่ว่าแบบเป็นสามารถเป็นบล็อกหนึ่งที่มันสามารถเก็บ item ได้เยอะเงี้ยเหมือน Minecraft mod นั่นแหละครับผมเขียนขึ้นมาเล่นๆนะฮะเพื่อความสะดวกสบายในการถ่ายทำคลิปแล้วก็ไม่เละเทะจนเกินไปอะไรอย่างนี้โอเคมีความสวยงาม <laughs> ไหนดูซิเราจะแป๊บหนึ่งนะฮะ ลองโยนของไปดูฮะลองโยนสมมตินะฮะสมมตินะครับสมมติเราโยนเข้าไปแบบนี้ปิ้ว ปิ้วนะฮะโยนเข้าไปปิ้ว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 นะฮะแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งเนี่ยฮะแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปทำการจัดเก็บให้เราโอเค รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจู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 โอเคฮะอันนั้นคือมันคือทรายใช่ไหมฮะนี่ไงฮะทรายมันก็เข้ามาในนี้แล้ว <laughs> น่าสุดยอดโอ้เป็นชีวิตที่ดีดีโอเคตอนนี้ฮะเราทำตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่เสร็จจำต้นคลิปที่เราบอกกันได้ใช่ไหมฮะอันเนี้ยฮะมันเป็น concrete powder ใช่ไหมมันเป็นผงคอนกรีตที่ว่ามันยังไม่แข็งตัวเราต้องทำให้มันแข็งตัวก่อนแต่ว่าเอาจริงฮะวิธีการทำให้คอนกรีตแข็งตัวเนี่ยฮะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลาฮะแต่เราจะมาทำให้มันง่ายขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยฮะเราต้องการ obsidian ขออนุญาตไปหา obsidian แป๊บนึงนะฮะโอ้ย obsidian <laughs> ไม่ต้องหาที่ไหนไกลฮะตรงนี้เลยฮะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ เราต้องการ obsidian ประมาณกี่ก้อน1 2 3 4เอามาประมาณ 6 ก้อนแหละมั้งนะโอเคฮะเก็บมาก่อนฮะ งับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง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  ขออีกก้อนหนึ่งขออีกก้อนหนึ่งขออีกก้อนหนึ่ง <laughs> โอเคฮะประมาณ9ก้อนนั่นแหละฮะไม่รู้นะฮะคือผมอยากจะลองสร้างแบบมั่วๆนิดนึงและหลังจากนั้นถัดไปฮะ เราจะทำในพื้นที่บริเวณตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำให้คอนกรีตมันแข็งตัวตรงนี้อ่ะตรงนี้มันอาจจะแบบทะลุทะลวงนิดนึงไม่เป็นไรฮะไม่ต้องสนใจมันซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้หลักการของ water lock นิดนึงฮะแต่ว่าตอนนี้คือแบบอ๋อเราอยากได้ไม้อ่ะแป๊บนึงนะฮะเราไม่มีไม้เลยอ่ะถ้าไม่มีไม้เราคงต้องกลับไปที่บ้านของเราใช่ไหมโอ้โหขี้เกียจจังเลยเรามีไม้โอเคฟ้าประทานไม้มาให้เราแล้ว <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณคือจริงๆมันใช้อะไรก็ได้นะใช้บันไดก็ได้แต่ว่าเอาจริงผมอยากใช้เป็นรั้วไม้มากกว่านะเพราะว่ามัน ไม่รู้ดิลองดูนะฮะสมมุติผมจะทำเป็นไม้ fence มันทำไงนะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็กึบกึบโอเคฮะเอามาแค่2อันก็เพียงพอแล้วนะฮะไปสร้างกันต่อได้เลยโอเคกลับมาหลุมเดิมของเรานะฮะถ้าเปิด shader แน่นอนมันจะสวยงามแต่มันจะ lag ดังนั้นอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวขอทำให้มันเสร็จเป็นเรื่องๆก่อนแล้วกันณบริเวณตรงนี้ฮะเราจะขุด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 ออกไปก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะข้างล่างตรงนี้เราก็จะแปะเป็น obsidian น่าจะพอเดาได้ใช่ไหมฮะว่าผมจะทำอะไรเฮ้เก่งนะเนี่ยเราโอเคฮะข้างล่างตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น obsidian โดยเช่นกันนะฮะเย่เย่เย่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะแปะตืบตืบตืบแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาถังน้ำมาสักนิดหนึ่ง เก่งมากฮะเราจะทำให้มันเป็นจุดที่ว่าแบบพอเราแปะ คอนกรีตไปปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมันก็จะแข็งตัวใช่ไหมขณะเดียวกันฮะเราสามารถแบบวางเมาส์อะไรเอานิ้วทับเมาส์2ปุ่มเอาไว้ได้อะไรประมาณนี้ฮะเอ้ยคอยดูฮะมันจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากขอปิ้งปองปิ้งปองแป๊บนึงโอเคแล้วก็แบบนี้นิดนึงแบบนี้นิดนึงโอเคแล้วยังไงต่อล่ะยังไงต่ออ่ะเพื่อการตกแต่งฮะเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น obsidian นิดนึง obsidian อีกนิดนึงตรงนี้อีกสักนิดนึงตรงนี้อีกสักไอ้ obsidian หมดไม่ต้องห่วงนะฮะ obsidian พวกนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติอยากได้ obsidian เพิ่มเติมนะเราก็แค่เพียงเรียกมังกรใหม่อีกรอบหนึ่งนะหรือ summon มังกรใหม่ไอ้เจ้าเสา obsidian อันนี้เนี่ยฮะมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดถึงมันนะดูข้างบนด้วยฮะโอ้โหเท่ไหมล่ะฮะ bedrock ลอยฟ้าได้ นั่นแหละฮะคือ obsidian ขุดไปเยอะมากยังไงกับชีวิตต่อไปฮะเราก็จะเอามาแปะแบบนี้นิดนึงนะฮะแล้วเราก็แปะแบบนี้แปะแบบนี้แปะแบบนี้อ่ะฮะแล้วยังไงต่อ นั่นสิฮะเราก็คงแปะแปะแปะแบบนี้อ่าฮะและเพื่อความสวยงามอีกสักนิดหนึ่งฮะข้างหลังตรงนี้อ่ะเราจะเปลี่ยนขอโทษแล้วกันแป๊บนึงนะข้างหลังตรงนั้นข้างหลังตรงนั้นนะฮะ เอื้อมไม่ถึงด้วย ข้างหลังตรงนี้ไหนๆก็แล้วฮะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น obsidian หน่อยแล้วกันฮะ เย่ เย่แล้วเราก็จะแปะแบบนี้ นั่นแหละฮะแล้วเราก็แปะรั้วตรงนี้อีกสักนิดนึงนะฮะปิ้วปิ้วเดี๋ยวจะบอกให้ฮะว่าทำไมเราต้องแปะรั้วคือจะใช้เป็นรั้วก็ได้หรือใช้เป็นบันไดก็ได้แต่ว่าโดยส่วนตัวผมจะใช้เป็นรั้วไม้เพราะว่านะรั้วไม้กับ pickaxe เนี่ยฮะมันไม่ได้ทำให้ขุดเร็วไงเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นบันไดแบบเนี่ยบันไดลักษณะแบบเนี้ยมันจะขุดเร็วอย่างนี้ไงดังนั้นมันจะไม่ปลอดภัยอ่ะทำไงกับชีวิตต่อไปฮะทำให้ตรงนี้สว่างไสวสักนิดนึง เราขุด ยังไงดีทำให้มันสว่างนิดนึงอ่ะแงะแงะแงะขอ ทำให้มันสว่างสักนิดนึงฮะเอา end rod แปะแบบนี้อ่าฮ่า โอเคหน้าตามันอาจจะดูแมวแมวแปลกๆก็ไม่เป็นไรฮะไม่ว่ากัน ตึ๊บตึ๊บแบบนี้ฮะวิธีใช้งานทำไงฮะเอา concrete powder ออกมาลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคปะฮะไว้มือซ้ายนะฮะแล้วขณะเดียวกันฮะเอา pickaxe อะไรก็ได้นะฮะไว้มือขวาแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือคลิกซ้ายและคลิกขวาพร้อมๆกันคือให้เรายืนหมิ่นๆแบบนี้โอเคป่ะฮะถ้าเรามีเพื่อน3คนก็เนี่ยฮะยืนกัน3อย่างเงี้ยแล้วก็แบบช่วยกันก็ได้อะเข้าใจป่ะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยฮะเรามีแค่เพียงคนเดียวเราก็ยืนตรงกลางแบบนี้ได้เลยฮะแล้วเราก็คลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันปึ๊บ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 ลักษณะคล้ายแบบนี้มันเกิดขึ้นเร็วมาก เห็นป่ะฮะกลายเป็นคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ถ้ามาดูไม่ทันเอาใหม่อีกรอบหนึ่งดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะคลิกขวาจากนั้นคลิกซ้ายค้างไว้เลยฮะปิ้ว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 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันแบบคอนกรีตนะพอมันโดนน้ำเสร็จปุ๊บอะไรประมาณเนี่ยมันก็จะแข็งตัวถูกต้องป่ะฮะแล้วขณะเดียวกัน pickaxe เราเนี่ยก็จะขุดก็คือเหมือนแบบกด2ปุ่มปุ๊บพร้อมกันนี่แหละฮะคือวิธีแห่งความสะดวกสบายโอเคอยากได้สีอะไรก็ไปยืนค้างตรงเนี้ยฮะแล้วก็หาอะไรทับเมาส์ไว้ก็ได้เนี่ยกดเพียง2ปุ่มโอ้อ้าว พอดีสายเมาส์มันสั้นขอโทษก็คือแบบ นั่นแหละฮะกดเข้าไปเลยปิ้ว ปิ้ว แบบเนี้ยฮะ เอ๊ะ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 นั่นแหละฮะเป็นอะไรที่ดีๆในเวลาอันสั้นฮะเราก็จะได้คอนกรีตมาลักษณะคล้ายแบบนี้โอ้ชีวิตดีและก่อนที่จะไปเริ่มเล่นกันต่อฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยตัวผมเองนิดนึงฮะ Wristband Tackle 4826 ฮะก็จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะก็จะมีข้อความแบบนี้นั่นแหละฮะซึ่งก็สามารถไปซื้อได้ที่ Shopee นะฮะลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยฮะซึ่งทุกๆออเดอร์นะฮะก็จะมีลายเซ็นแบบนี้แนบแถมไปด้วยเช่นกันนะฮะซองใส่ wristband ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้กับด้านด้วยนะฮะซองก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคราคา150 บาทนั่นเองฮะก็ถ้าเกิดสมมติใครที่มีโค้ดส่วนลด Shopee หรือโค้ดส่งฟรีก็เอาไปใช้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะฮะก็มีทั้งหมดเท่าไหร่อะมีแค่เพียง999 อันมั้งนะส่วนอีกอันหนึ่งคือของผมนี่ ซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะโค้ดส่วนลดไม่มีครับโอเคไหนลองเปิด shader สักหน่อยสิฟึบโอเค แหลมเลิศมากนะฮะก็ถามว่ามัน lag ไหมแน่นอนมัน lag อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นจอ 4K ไงถ้าเป็นคอมทั่วไปมันก็จะแบบแค่แบบ Full HD เฉยๆอย่างเงี้ยฮะส่วนข้างล่างตัวนี้เป็นน้ำโอเคมันอาจจะมืดๆนิดนึงก็ไม่เป็นไรฮะคือเราเนาะใช้ Obsidian เพื่อการแบบเผลอขุดทะลุอะไรอย่างเงี้ยมองแบบนี้มีความสวยงามปิด shader ปุ๊บ <laughs> ลูกตากระแดะดี ซึ่งเดี๋ยวในโอกาสถัดๆไปเนี่ยฮะเราจะมาสร้างฟาร์ม chorus flower กันนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะแน่นอน chorus flower เนี่ยเราจะใช้เป็นคอนกรีตในการสร้างอุตส่าห์ทำเครื่องปั๊มคอนกรีตและดังนั้นฮะใช้คอนกรีตซะหน่อยแต่เราจะใช้คอนกรีตสีอะไรดีนั่นสินะไปดูกันดีกว่าโอเคมาดูกันสิฮะปกติเนี่ยฮะเราจะใช้บล็อก purple ในการสร้างใช่ไหมฮะแล้วคำถามคือเราใช้คอนกรีตสีอะไรดีนั่นสินะฮะเราใช้สีอะไรดีสีนี้ไหมสีมาเจนต้าไหม น่าสนใจใช้สีมาเจนต้าในการสร้างดีกว่าอันนี้พูดถึงคลิปถัดๆไปนะฮะมันจะเข้ากันไหมเนี่ยไหนลองดูซิถ้าเกิดสมมุติเราทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลองดูแบบนี้ปุ๊บอ่ะแล้วก็ end stone ตรงกลางเฮ้ยเป็นอะไรที่เด่นเหมือนกันนะเนี่ยอย่างที่บอกลองเปลี่ยนวัสดุในการสร้างบ้างนะฮะทุกครั้งเราจะใช้เป็นบล็อก purple อะไรอย่างงี้ใช่ไหมน่าเบื่อนะฮะทุกๆ episode ทุกๆเอาชีวิตรอดเราใช้บล็อก purple หมดแล้วลองใช้เป็นคอนกรีตดูแล้วกันคอนกรีตเราปั๊มได้นี่ใช่ไหม ชีวิตดีดีและเมื่อเราต้องใช้มาเจนต้าเยอะๆใช่ไหมฮะเราก็มาปั๊มมาเจนต้าเยอะๆเลยนะฮะก็มาที่บริเวณตรงนี้เหมือนเดิมฮะเอามาเจนต้าออกมานิดนึงอ่ะฮะแล้วก็ทุบอันอื่นออกไปฮะแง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 ะทุบอันอื่นกึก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 นะฮะใส่มาเจนต้าเข้าไปเย่เย่เย่คือผมลืมเอา shovel มานะฮะไม่รู้เหมือนกันว่า shovel มันไปเที่ยวไหนดังนั้นก็ทุบมือไปก่อนแบบนี้โอเคเย่เย่เย่แล้วมาเปิดเครื่องกันดีกว่า <laughs> หนึ่งจ่องจ้ำปึ๊บอ่ะจึ๊บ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 โอเคฮะเครื่องใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ มาตรงนี้เสียงมันจะดังนิดนึง โอเคเปิดนะฮะเปิดแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็ยืนรอ AFK ลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะถ้าอยากรู้ว่ามันเดี๋ยวฉันตกแป๊บอะเฮ้นานี่ เฮ้ เฮ้ เอ๊ะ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 นานี่นานี่นานี่แป๊บหนึ่งนะฮะเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิค <laughs> ทำไมเครื่องปั๊มเรามันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเครื่องปั๊มเรานะฮะอ่ะสวัสดีพิกแมน พิกแมนนายคงไม่เดินเข้าไปในโลก The End ใช่ไหม เครื่องปั๊มเราอ่ะอ๋อแป๊บหนึ่งนะ ทุบแบบนี้ทุบแบบนี้แล้วไงต่อเราก็ทำแบบนี้ใช่ไหมเราก็ทำแบบนี้อ่ะฮะมันใช้งานได้หรือเปล่าลองดูแป๊บหนึ่งนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าวงจรอะไรพังหรือเปล่าจุ๊บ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 โอเคครับใช้งานได้แล้วโอเคสวยงามเราแค่เพียงยืนรอตรงนี้นะฮะคือถ้าเราไม่ยืนรอตรงนี้อ่ะก็ลองเข้าไปข้างในก็ได้แต่ว่าต้องมีเพื่อนยืน AFK ให้เรานะฮะนี่มันก็จะปั๊ม โอเคขอโทษมันช้างมันไม่โหลดขออภัยและนี่คือสภาพเครื่องปั๊มคอนกรีตของเราฮะมันก็จะพุ่งมาปิ้ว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 ลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะโอ้มีความฟินมากของมันก็จะล่วงไปแบบนี้แล้วมันก็จะถูกปั๊มขึ้นไปข้างบนแบบนู้นอ่าฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาแหมะตรงนี้ มาเจนต้าฮัลโหล ฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะนี่ไงผมผลิตมาแล้วผมผลิตมาแล้วนี่ค่อยๆมามันค่อยๆมาอย่างช้าๆช้า เอานะมันก็ปั๊มเรื่อยๆแหละนะฮะก็ใช้เวลาสักนิดนึงแต่ตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าทำไมมันช้าขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะมันต้องมี hopper บางอันที่มันเพี้ยนๆแป๊บหนึ่งนะทำไมมันเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะนี่มัน hopper ธรรมดาโอ้โห hopper ธรรมดามาทำแมวอะไรตรงนี้ อย่างที่บอกฮะอันนี้เป็น item พิเศษใช่ไหม super hopper แต่อันนี้ hopper ธรรมดา what the แมวนายมาทำแมวอะไรตรงนี้ แกแป๊บแกทุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคฮะใช้งานได้แล้วมั้งจึ๊บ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 น่าจะส่ง item ทันแล้วล่ะฮะเจ็บแป๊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 บโอเคครับสวยงามฮ่าฮ่าฮ่าไหนดูซิ item มาเร็วหรือยัง item มันดูช้าๆนะ เอ๊ะ item มันดูช้าๆมันต้องมี hopper ธรรมดาปนอยู่แน่ๆเลยไหนดูซิมี hopper เจือปนตรงไหนบ้างมันถึงได้ช้าขนาดนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก hopper ไหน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  ไหนดูซิ ทำไมมันมาทีละอันทีละอันหนานี้ หนานี้โอ้นี่ไงฮะเจอตัวการ <laughs> คือ hopper เนี่ยมันส่งมาเร็วหมดแต่พอมา hopper ธรรมดาปุ๊บมันก็จะคอขวดแบบนี้แหละโอเคก็ทุบเปลี่ยนซะตึ๊บตึ๊บตึ๊บตรงนี้นะโอเค ทุบปึ๊บแปะอ๋อฮะมันคงจะเร็วแล้วล่ะมั้งไหนดูสิฮะตึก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 เร็วยังเร็วเร็วยังเร็วยังเร็วยังเร็วหรือยังเร็วแล้วอ่านะ คือถ้าใครเล่น Minecraft แบบปกติก็ทำเครื่องคัดแยก item แบบปกติไปนั่นแหละฮะอันนี้คือแบบเพื่อความสะดวกสบายในการถ่ายทำคลิปแล้วก็บันเทิงนิดนึงอะไรเงี้ยมันเป็นความฟินไงแบบอู้ item เยอะอะไรเงี้ยคือจำนวนคอนกรีตที่มันมาเยอะแบบนี้เนี่ยฮะเครื่องคัดแยกธรรมดาเนี่ยมันไม่ทันอยู่แล้วอาจจะต้องแบบทำเครื่องคัดแยกแบบควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ก็ใช้หลักการคัดแยก item ด้วยน้ำก็ได้นะฮะแล้วแต่ก็เหมือนแบบทำเป็นรางน้ำแล้วก็แบบพอน้ำมันผ่าน hopper ก็ดูดยุบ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 อะไรแบบเนี้ยและระหว่างที่เรากำลังปั๊มไอ้เจ้าคอนกรีตมาเจนต้านี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะทำฟาร์ม chorus flower นะบริเวณตรงไหนฮะเอาจริงๆนะพอเรามีคอนกรีตเนี่ยอยากจะทำหลายฟาร์มมากเลยฟาร์มทองก็อยากทำจำได้ใช่ไหมฮะอุ้ยหลายฟาร์มจริงๆเราจะทำยังไงกับไอ้เจ้าวัวตัวนี้ดีเนี่ย <laughs> คือมันก็แบบนะอุตส่าห์ดันมันไปโลกปกติมันก็อยากจะเข้ามาใน Nether ไม่เข้าใจวัวจริงๆนะเนี่ยฮะมีชีวิตดีๆไม่ชอบนะฮะชอบอยู่ในที่ร้อนๆนะวัวช่วยไปไกลๆนะฮะไปลงนรกสักทีรักฉันจะลงโทษเธอเวลาของเธอหมดแล้วถ้าเดินเข้า Nether อีกรอบหนึ่งนะเรา ถ้านายเข้าเนเธอ อ่ะโอเค ถ้าเข้า Nether อีกรอบหนึ่งนายจะถูกประสบอุบัติเหตุโอเคป่ะโอเคทำพูฮะปุ๊บนะฮะแล้วก็ปั๊บ ทำไปเลยฮะเดี๋ยวเหลือค่อยว่ากันนี่ฮะนี่โยนทิ้งโยนทิ้ง อุ้ยมีหลายฟาร์มจริงๆเนี่ยฟาร์มทองก็อยากทำฟาร์มอะไรอะปั๊มพวกแบบ gunpowder monster อะไรอย่างงี้ก็อยากทำโอ้ยมีอยากหลายฟาร์มจริงๆเนี่ยตอนนี้เรามาหาที่โล่งทำฟาร์ม chorus fruit กันดีกว่านะฮะซึ่งฟาร์ม chorus fruit ไหนดูซิ พื้นที่ตรงไหนโล่งบ้างคือมันต้องแบบเป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะ เป็นพื้นที่โล่งๆติ๊กตอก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 ตรงนู้นโล่งไหมเอ๊ะตรงนี้ก็น่าสนใจเอ๊ะ ตัวนี้น่าสนใจวิว <laughs> เฮ้ยตรงนี้ก็โอเคอยู่นะคือมันเป็นพื้นที่ที่แบบ น่าสนใจนะก็แบบทำฟาร์มแถวๆนี้ไปเลยอย่างเงี้ยมันจะได้แบบอยู่พื้นที่ใกล้ๆกันไงฮะถ้าสร้างกันไกลๆแล้วแบบขี้เกียจบินนะฮะเสียเวลาชีวิต คือพื้นที่โล่งๆตรงเนี้ยอ่ะตรงนี้มันโล่งใช่ไหมใช่แต่ว่าตรงนี้มันมี villager อยู่แล้วไงเราจะไม่มาอยู่แถวๆนี้เพราะอะไรฮะมัน lag นะฮะและโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยฮะอ่ะแน่นอนฮะเดี๋ยวมันก็จะมีฟาร์ม villager อีกหลายฟาร์มเลยใช่ไหมฮะอันนั้นคือเรื่องของอนาคตนะเนี่ยดูดิพื้นที่ตรงนี้มีความสวยงามมากเลยอ๋อ แล้วก็สวัสดีพวกชาว pillager ทั้งหลาย <laughs> อ๋อโอ้สวัสดีฮะ มีของอะไรไหมอ๋อขวดไม่น่าสนใจเลยนะ เฮ้ย วันนี้พวก pillager <laughs> เอาจริงนะอยากจะซื้อสเต็ปซิลให้เขากินซะเหลือเกินดูแล้วน่าจะเจ็บคอ <laughs> นั่นแหละครับมันน่าจะเจ็บคอใช้ได้เลยหวัดดีฮะข้างล่างนี้มีอะไรเปล่าโอ้หวัดดีพวกชาว pillager ทั้งหลายนี่เนี่ยแปะไฟนิดนึงไหนดูซิฮ่า หวัดดีหอทำเป็นขู่คำรามสเต็ปซิลสักเม็ดไหมลูก ฮ่าหวัดดีฮะโอเคฮะเรา มีปีกเราบินได้ฮะไหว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 มีของอะไรที่มัน ไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะโอ้สวัสดีฮะ อันนะไม่เป็นไรเขาไม่มีธงเรา ตีเขาได้โอ้ยไอ้เจ้านี่แน่นี่ไหนหัวหน้านายอยู่ไหนฮะหัวหน้านายอยู่ไหนสวัสดีฮะหัวหน้านายอยู่ไหนฮะไอ้พวกมีธง เฮ้ยทำไมมันเงียบสงบเฮ้ยมันเงียบสงบผิดปกติอะเนี่ยเฮ้ย แปะไฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิว เหมือนเสียงมีมาอะไรสักอย่างวิวเฮ้ยมันเงียบผิดปกติเกินไปแล้วเนี่ยโหลเกมไหมครับมีปัญหาปะเนี่ย อ่ะโอเคฮะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเว้ยสวัสดีฮะ โอ้ยฉี่เฉียวหัว ยิงเฉียวหัวนั่นแหละ ไปละขอโทษแล้วกันสรุปแล้วเราได้พื้นที่ทำฟาร์ม chorus fruit แล้วนะฮะนี่ฮะเราจะสร้างกันในนะบริเวณเฮ้ยมันเป็นวลาวา what the mail what the mail what the what the what the mail what the mail what the mail เว้ย นั่นแหละฮะเราจะสร้างกันพื้นที่บริเวณตรงนี้นะฮะแล้วเอาลาวาออกไปด้วยนะ เกือบตายแมวแล้วไหมล่ะสวัสดี creeper เราขอ gunpowder ของนายหน่อยสิเราอยากได้ gunpowder นายมากเลยอยากได้ gunpowder thank you gunpowder นิดๆหน่อยๆมันก็ทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นเย้ขอบคุณฮะ กลับไปที่โลกเองของเรากันต่ออีกสักรอบฮะไปดูซิว่าตอนนี้ฮะมาเจนต้าของเราไปได้ถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องปั๊มสีมาเจนต้าใช่ไหมก็คือฟาร์ม chorus fruit ใช่ไหมปั๊มสีทองใช้ในการทำฟาร์มสีทอง ฟาร์มสีทองใช้ในการปั๊มฟาร์มทองโอ้ยตายแล้วเบอร์นั่นแหละฮะก็คือปั๊มให้มันหลายๆสีเลยตอนนี้ผมคิดว่านะมาเจนต้ามันก็คงจะเพียงพอแล้วล่ะมั้งไปปั๊มสีเหลืองกันเพิ่มเติมอีกสักหน่อยฮะสีเหลือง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 อยู่นี่โอเค หยุดเครื่องก่อนฮะหยุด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  stop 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 หยุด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 โอเคอ่ะปั๊มสีเหลืองกันต่อฮะแบบนี้อ่ะฮะ ชับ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 นั่นแหละฮะเป็นอะไรที่ฟินดีพื้นที่บริเวณตรงนี้มันอาจจะดูโล่งๆไร้ประโยชน์เกินไปฮะเดี๋ยวผมจะทุบตรงนี้ออกแล้วเปลี่ยนให้เป็นบาเรลดีกว่า เนี่ยก็คือเอาบาเรลเนี่ยฮะไปใส่มันจะได้แบบมีประโยชน์สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็บาเรลทำแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วืดวืดวืดแล้วก็รองพื้นแบบนี้แล้วก็ข้างบนแบบนี้อ่ะฮะลักษณะแบบนี้โอเค บาเรลเอาไว้ทำอะไรก็เผื่อแบบใส่ของพวกคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะอย่างตอนนี้เรามีคอนกรีตสีขาวใช่ไหมอ่ะฝากเอาไว้ก่อนละกันแป๊บนึงและในช่วงเวลาอันสั้นนะฮะเราก็ได้คอนกรีตสีเหลืองมาเยอะมากๆแน่นอนนะฮะถ้ามีเพื่อนก็ให้มาช่วยกันทำแล้วกันฮะนี่ฮะเราก็จะคลิกขวาค้าง แบบนี้แต่เพื่อความสะดวกสบายในการถ่ายทำคลิปฮะอันนี้เป็นระบบเสริมนะฮะก็เหมือน Data Pack นั่นแหละฮะก็เราจะโยนคอนกรีต powder โยนเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับวืดแล้วก็รอแป๊บหนึ่งฮะปิ้วปิ้วปิ้วอย่างที่บอกฮะถ้าเกิดใครเล่น Minecraft แบบปกติก็หาอะไรมาทับเมาไว้แล้วกันฮะแต่ว่านี้เป็นระบบเสริมนะฮะรอสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะทำให้ชีวิต <laughs> สบายสบาย เย้บอกเลยฮะโรงงานปั้มคอนกรีตนะฮะทำให้ชีวิตเราสบายมากนะฮะแล้วนี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับโรงงานปั้มคอนกรีตแล้วฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราก็จะไปสร้างพวกฟาร์มต่างๆนานากันต่อนะฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะไปถ้าชอบคลิปไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย